สวัสดีครับน้องกวาง เสียงไม่มีเลยนะอ๋อนะฮะนี่ติดพี่จะติดหวัดกระลองเปล่า ไม่ติดนะอ่ะพี่อยากติดกันแล้วกันนะฮะครับนะฮะมากับสามีสุดหล่อใช่ไหมอยู่ไหนล่ะมุดหัวอยู่โอเค อ๋อกินข้าวอยู่นะครับไม่มีเสียงด้วยวันนี้เรามาถอดนะใส่เดือนกว่าแล้วนะพี่สรุปให้นะเป็นลักยิ้มอย่างแน่นอน นะฮะเดี๋ยวพี่จะดูว่าเราปฏิบัติตามที่พี่บอกได้ไหมนะครับนะฮะ ครับ <coughs> ยังขาดการประคบอยู่นะไม่ค่อยได้ประคบด้วยนะฮะเรามีโปะผงวิเศษทุกครั้งไหมที่นอน นะตัวนั้นกินยาแก้อักเสบด้วยใช่ไหมฮะจมูกยังเบี้ยวเหมือนเดิมนะโอเคเอานะฮะ
มานี่เลยกลับไปนั่งกินร้านลุง เออร้านลุงดีกว่า
ไอ้น้องไอ้นี่ไม่ใช่น้องป่านน้องป่านแล้วก็น้องอะไรนะ
น้องพลอย
น้องพลอยครับแล้วก็อันนั้นก็เหมือนเดิมเนาะ นะฮะแล้วแต่เราเถอะนะฮะครับ ครับ มาดูครับนะว่าเธอเป็นไหมนะครับนะฮะ เป็นนะฮะเป็นนะครับนะฮะ <coughs> คราวนี้ดูแลเขาให้ดีครับนะฮะ เอาน้ำอุ่นประคบด้วยนะฮะก่อนจะประคบนะฮะประคบเสร็จเอาน้ำเกลือพ่นนะฮะเบตาดีนทาผงวิเศษโปะสักรอบสองรอบนะฮะวันสองวันนะฮะมันก็จะคืนตัวนะฮะนะแล้วก็มันจะอยู่กับเรานะฮะเวลายิ้มถึงจะมีนะฮะ แล้วแผลตัวนี้มันก็จะตื้นขึ้นตื้นขึ้นเป็นแก้มธรรมชาตินะฮะแต่เวลายิ้มถึงจะมีให้เรานะครับนะโอเคครับนะเป็นลักยิ้มนะฮะมาดูข้างนี้มีหนองไหมบอกว่าอักเสบมานิดนึงนะโอเคครับนะ เจ็บไหมข้างนี้ นิดหน่อยเนาะนะครับ ผู้หญิงเนาะมีความอดทนมากกว่าผู้ชายครับนะฮะฉะนั้นเราอดทนสูงก็ดีแล้วครับนะฮะ <coughs> มาดูว่าพี่จะเอาหนองให้เราได้นะครับ เอาไปอันดับก่อนก็ได้นะพี่ด้วยนะฮะเดี๋ยวพี่ล้างก่อนเดี๋ยวให้ดูกระจกอีกทีครับนะฮะครับ มันจะมีแข็งอยู่นิดนึงนะฮะนะครบแล้วก็จะหายนะฮะแก้มก็จะนุ่มกลับมาเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ลักยิ้มก็จะอยู่นะฮะครับจับกระจกครับนะฮะเมื่อก่อนในหน้าบานนะฮะเนาะ ไม่มีลักยิ้มเลยนะครับนะฮะวันนี้มีลักยิ้มแล้วนะครับคิดว่าพอใจนะ
ไป
นะฮะนะพอใจนะฮะโอเคเยี่ยมมากครับบ๊ายบายซะนะฮะแล้วเจอกันนะโอเคครับสวยๆนะฮะสวยมากครับสวยมากนะฮะโอเค